ฮึบได้บ่
เอาไว้เห็ดฟืนนะ
อืม ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้เออฮึบฮึบ โอ้โอ้มันใหญ่แท้นี่ โอ้ฝนตก
มาเก็บต้นยังนี่
อ่าฝนตกฝนตกเสลิมสลองไอ้ เพื่อนน้องสอนพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องสอนกำลังแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ฟอร์ดกำลังจะเดินทางกลับพี่น้องเซ็ต เป็นที่เรียบร้อยปับที่ดินน้องทายน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเจ้าของรถฟอร์ดเพิ่นก็ใจดีขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ แถมให้อีกบ่นี่ กวดทางเข้าทางออกให้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพื่อให้มัน สะอาดสะอ้างเนาะในทางเดินทางยาง ในเวลา ออกเข่าเฮือนซ่านยืนนอนตอนหยาของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจทางอายรถฟอร์ดเพิ่นหลายๆเนาะดีมุกดีใจขอบคุณก็ได้พี่น้องเอ้ยเห็นน้องเพิ่นได้ ดินเป็นของตนเองเนาะ พร้อม อ่า รถฟอร์ดเพิ่นเนาะแปลงทางเขาอีกถมทางคลองพี่น้องเอ้ยนะเด็กโอ้ยเนาะ มันถมมาอีกพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นคลองเลยพี่น้องเนาะ อืม เอาจากนั้นกับทางเองทางบุญเองเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านเนาะ เอฟ ซี ทางน้องทางน้องไม้ ที่ได้รู้ตนสงสารเนาะ อยากทำบุญกับครอบครัวน้องไม้เพิ่นเด้อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ อ่า อ่ะส่วนทางบุญเองพี่น้องเอ้ย ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันบัดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยกำลังถากค้างตอนนี้พี่น้องเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องนะฮะไปชมก่อนจะเดินทาง กลับบ้านพี่น้องมาเนี่ยก็ได้โอ้เดินใต้เดินเหนือเนาะอ่าคืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งน้องซ้อนกันยังบ่ได้มากำลังมอบเงินให้สร้างเพื่อนน้องซ้อนกันฮักกันแล้วพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ตัดออกตัดออก อู้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า น้ำซ้ำพี่น้องเออ เอาขาดมากวดออกเอาจับบ่ได้แล้วนี่ปักมือแท้นี่ อ่า เจ็บคือยังนี่พี่น้องเลย ปึ๊บโอ้โอ้ยตกใจเบิดคอกันเลยตกใจเสียงบาบุญดอกพี่น้องเลย อ่าใช่ไอ้เอาหามใช่ไหมหามใช่ไหมเอา หามสกันหามสกัน ฮึบคนละข้างเอา ฮึบได้บ่
เอาไว้เห็ดฟืนนะ
อืม ฮึบ ฮึบฮึบ ปึ๊บ โอ้เออ โอ้โอ้ <laughs> โอ้หนักพี่น้องเนาะแม่กับลูกซอยกัน เอาสบายดีน้องล่ะ
สวัสดี
เออเป็นอะไรเป็นอะไรเนาะได้เห็นดินดอนตอนหญ้าของตนเองสะอาดสะอ้างระบาดนี่
โดยดีใจ
โอ
ดีใจ้ได้ดินตัวเอง
ย เออ
ดีใจได้ดินตัวเองขอบใจทางพวกละบ่าว
อืม โดยโดย
ใจทางผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจทางใจดีแน่
มาซอยน้อง
อืม โดย
ขอบใจทางทีมงานบ่แวะนอนตลอด
โดย อืม
ขอบใจอีหลีเด้อทางละบ่าว
อืมอืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะน้าบ่าวก็ดีใจคือกันที่ได้
โดย
อ่ามาเป็นสะพานบุญเนาะ กับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็เห็นน้องได้ดินดอนตอนหญ้าของตัวเองแหละเนาะ
โดย
ในอนาคตบ่ต้องย้านบัดนี้พี่น้องบ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิไล่หนี เนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นสิในอนาคตเพิ่นสิไล่หนีอยู่บ่อนนั้นก็มาอยู่บ่อนนี้ เนาะ
โดย
มีแต่มาปลุกมาสร้างเอาแล้วบาดนี้เนาะปลุกกระตงกระตูบอยู่ไปแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดจังได๋ซะพี่น้องเนาะ อ่าแต่กลัวเราบ่มีดินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรื่องเรือนเรื่องซ่านก็
โดย
เราต้องใช้งบประมาณหลายพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิ ได้ส่ำใดเนาะอันนี้ก็อิงตามบุญวาสนาของซุมน้องเด้อ
โดย
โดย
อ่าถ้าว่ามันบ่ได้ก็อย่ามาหายมาว่าซุมอ้ายได้เด้อ
บ่
โดย
อ่าซุมอ้ายก็ เฮ็ดเต็มที่เนาะในนามสะพานบุญซุมอ้ายก็บ่ร่ำบ่รวยเนาะหา
โดย
โดยดีดินนี่ก็ดีใจแล้วขอบใจ
ซอยเนาะ อืม
ได้ดิน
ทางพวกละบ่าวแล้ว
อ่า แม่น
ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วช่วยมาให้น้องได้ดิน
โดย โดย
ได้ดินตัวเอง
ได้ดินตัวเอง
อ่า
วันที่ตก
โอ้ โอ้ ไป ไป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 เล่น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  ฮึบฮึบ โอ้โอ้มันใหญ่แท้นี่ โอ้ฝนตก อ่าฝนตกฝนตกเสลิมฉลองไอ้
หาคิดถึง
เพื่อนน้องสอนพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องสอนกำลังแล้ว โอ้มันยังให้มันเจ็บเนาะ
โดย
เห็นป่ะมันตกยังให้มันเจ็บดินเจ็บเนาะ
โดย
โดย
คนก็อยากตกอีก
ฮะ
คนอยากตก
อ่าฝนตกให้มันเจ็บเนาะไปไปเข้ามาห่มอีกมา ฮู้ อ่า อ่ามีดใหญ่ซ้ำเนาะ
โดย
เออ ฝนตกกับมีดใหญ่ซ้ำ อ่า พากันกินข้าวกับยังล่ะมาเนี่ย
กินกับบ่าวบุญซื้อปิ้งไก่
อ๋อ อ๋ออาวุธซื้อปีนไก่มาให้
โดยบ่าวบุญฟางซื้อแต่เมื่อวานนี้
เออบ่บุญป่าป่ะ
ซื้อม็อกเออ
อ่า
โดย
แล้วซื้อม็อก
ฮะ
ซื้อม็อก
ซื้อม็อก
โดย
มุกนะป่ะ
โดย ได้แล้ว
ซื้อม็อก <laughs> ไปลอกที่เรามาเองทางท้ายพี่น้องซื้อม็อก อ่าโอ้ฝนตกยังไงมันเจ็บเนาะ
โดย
อ่าเจ็บเย็นคักแล้วบาทนี่ อ่าถ้าเพื่อนของซ้อนผู้ที่ไรพี่น้องฝนตกใส่กะ อ่าสิไปเบิ่งเลยว่ามันหัวบอลใดเนาะถ้ามันบ่หัวก็โอเคละพี่น้องเนาะ ถ้ามันหัวก็พอได้ใช้ช่างเพิ่นมา อ่าปัวแปลงดัดแปลงให้เนาะ อืมเมื่อยอยู่บ่เนาะ เมื่อยบ่ไปหาหน่อไม้มาเมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อยปานใด
เมื่อยปานใด
โดย
โดย
อ่าพอสู้ได้อยู่เนาะ
โดย
โดย
อ่า
บ่เมื่อยปานใดไปหาให้พวกเรากิน
อืม
ดีใจแล้วที่ได้ดินตัวเอง
อืม โดยได้หลายปานใดได้จักกะตา
ได้
ได้จักถุง
เขาไม่ใส่ถุงใส่ถุงใหญ่จิม
ใส่ถุงใหญ่เต็มเลย
โดยให้พวกเราเบาแบ่งเอง
บ่าวแบ่งเองเนาะโดยโดยเดี๋ยวชุนบ่าวไปแบ่งกันเองก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย มักเผ็ดน้ำทุง
อืม อืม
มักเผ็ด
เอาพริกน้ำ
โดย
อืม
บ่มีหลายพากให้พวกเราเบากิน
โอ้บ่เป็นหยังเนาะน้ำจิ้มใจข้างนอกกันขอบคุณหลายๆแล้ว
บ่เป็นหยังเขา
อ่า อ่าพวกพี่น้องไอ้แนมไปดินเพิ่นกา บ่มีป่าไม้ละบาดนี้มีแต่ อ่าความสะอาดสะอ้างเนาะ
โดย
อ่า บ่มีไผมากล้าวางระเบิดใส่แล้วบาดนี้เนาะ
โดยบ่มีใส่แล้ว
เออ โอ้ยเป็นยังไงเนาะ ฝนก็ตกมาใส่พอดี เอ็ดบาทเนี่ย ตายคักแต่บาทนี้พี่น้องเอ้ย อืม เม็ดใหญ่ช่ำ ตกใส่หลังคาเฮือนน้องซ้อนเพิ่นคักแล้วบาทนี้ อึ๊บ <laughs>
เดี๋ยวก็เยอะคือไป
เออ อ่า เอ้าแห้งอะไรบาทนี้พี่น้องเอ้ย อืม พากันไปสองคนเดี๋ยวบ่หาหน่อยของเจ้านี่
ไปสาม
อืม
ไปกับแม่
อืม
เขาไปกับน้องลูลา
อืม
น้องทายไปกับแม่
แบ่งกันไปเนาะแบ่งกันหา
โดย
อ่า หาได้กำไรก็เอาสนั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยฝนยิ่งใหญ่ยิ่งหลังละบาดนี้พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแห้งครับ
อืม
เออ หลังจากใครมายืนพี่มายืนพี่ พี่มานั่งพี่ไว้ พี่มานั่งพี่มานั่งพี่เออ โอ้ นี่คุณเจ้าก็มีบ่เป็ดนิดหน่อยแบบนี้
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
อ๋อ
มีเป็ดเขาซื้อ
อืม สถานที่ดินก็มีนะฮะเป็ดหาไก่มาเลี้ยงไว้เนาะ
บ่ฮู้
โดย
น้องน้ำก็มีล่ะ
โดย
เพิ่นขายเท่าไรเป็ดหน่อย
สิบห้า
ฮะ
สิบห้า
อันหนึ่งสิบห้า
ตัวละสิบห้าพัน
โดย
โดย
อืม อืม ประมาณ อ่าสี่สิบกว่าบาทไว้พี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งก็แพงเติบอยู่ อืม ว่าน้องหล่าสมมติว่าจะมี ที่ดินแบบนี้นะน้อง สิเฮ็ดหยังแหน่นอกจากเฮือนหรือว่าได้เฮือนแล้วเนาะสิเฮ็ดหยังแหน่
อยากได้ห้องน้ำแน่
อ๋อ เออ สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หยังสิเลี้ยงอยู่บ่พวกนี้
โดยเลี้ยง
อืม
บ่ปลูกมักเออ มักม่วงแน่นี่ปลูกมักมี
อืม อืม อืม
สิเฮ็ดสวนแน่
เออ
เฮ็ด โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าไปแล้วเนาะ
โดย
โดย
อืม
ปลูกมันให้หลายอยู่เฮือนนอนน้อยได้มันหลายอะดิ
อืมโอ้ยคุณคุณอ้ายอยากไปบอนสวนน้องเด้เนาะเป็นอะไรเด้
โดย
เออคือสิกว้างคือสิหมากพริกหลายเนาะ
โดย
โดย
อืม อ่ะ มันไกลติพี่น้องไกลขนาดเนาะ
โดย
กะว่าซุมอ้ายย่างไปนี่ฮอดบ่
ไม่ใช่
ซุมน้าบ่าวสิย่างไปนี่โซนเจ้านี่กะว่าซุมน้องว่าซุมอ้ายสิย่างฮอดบ่
มันไกล
ย้านบ่ฮอดบ่
โดย
โดย
<laughs> ย้านเมื่อยก่อนบ่
โดย
โดยยันมันเมือง
ยานระเบาเพื่อน
โอ้ยซุมน้องไป
มันไกล
ซุมน้องไปได้ซุมอ้ายก็ไปได้คือกัน
หมดน้ำท่วมแล้ว
ฮะ
หมดน้ำท่วม
น้ำท่วมแล้ว
โดย
อ๋อ
หมกเผ็ดบ่ได้หลายเอาอยู่ภูหมกเผ็ด
อืม เพชรน่ะน้ำท่วมแล้ว
โดย
ได้
กดน้ำท่วมแล้ว
มันต่ำบ่
โดย
โดย
อืม
มาสองคนเฮ็ดสวน
สองคนเด้
โดย
โอ้ย เก่งหลายพี่น้องเนาะ
โดย
อืม ฝนก็แห้งขนาดบาดนี้ อืม
เลี้ยงให้อีก
คือพวกมันพวกหยังน่ะก็ตายเบิดบ่สวนเจ้า
จ้ะ
พูดเสีย
มีมันอยู่บ่
บ่
บ่มีสวนมันบ่
โดย
อืม
ดินตัวเองอยู่ก็บ่มีสวนมันก็บ่มี
อืม
เสียแบบปุ
เพราะว่าเฮ็ดสวนมันมันต้องใช้หน้าที่หลายเนาะ
โดย
อืม
ยามมันเด้เขาเขาไปรับจ้างเขา
อืม
ยามปลูกมัน
อืม
อืม
<laughs> เออ นอนกลางคืนนี่นอนนำกันบ่พวกน้องนี่
อืม
แบ่งกันนอนบ่นอนคนละบ่อนบ่
โดย
บ่ได้นอนนำกันบ่จ๊ะ ใครจะนอนนำแม่เฒ่า
แม่เฒ่านอนคนเดียว
เออจะนอนอยู่ไสจ้ะนอนเรือนนอนเรือนนอนเรือนพี่น้องนะ
มัน โดย
เออ
นอนพื้นป่า แต่ตอนนั้นหมดเปียกเฮือนบ่ได้นอน
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ดีใจนำหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ่าหลังจาก ไถแล้วก็ฝนก็ตกมาใส่โลดเนาะ
โดย
อ่าชุ่มเย็นดีแล้วบัดนี้เรือนน้อง ทาน้องไม้ดินน้องทาน้องไม้เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย อ่า ของฝากก็เตรียมไว้เบิดแล้วบ่
โดย
อ่าเตรียมของฝากไว้แล้วก็มานี่โมงเช้านี่
โดยหมดใส่ถุงแล้ว
ใส่ถุงไว้เบิดแล้ว
โดย
อืม อ่าชวนบ่าวเลือกเอาเองเนาะ
โดย
อืม
แต่เมื่อไปหาหน่อไม้ก็ใส่ถุงหมดเลย
อืม ใส่ถุงไว้เลยเนาะ
โดย
อืม ดีแล้วพี่น้องเนาะพี่น้องเป็นคนขยันมื้อนี้ก็ไปอีกว่ามื้อนี้
มื้อก็ไป
ไปหามาขายกันนะบ่
ขายบ่ได้ขายก็บ่กินบ่มีคนซื้อหลายแม่ค้าบ่มีคนซื้อ
อืม แสดงว่ามื้ออยู่เรือนอยู่ซานนี่มื้อที่มื้อวันอาทิตย์น่ะเนาะ
โดยไปไปหาหน่อไม้ไปซ้อนปลา
อืม อืม บ่ได้อยู่ซื่อพี่น้องเอ้า พอได้หมื่นได้ ไปเล่นพักไปเล่นบอลดินใหม่อะไรพี่น้องเอ้ย อืม พากันม่วนบาดนี้ โอ้ โอ้
บ่ไปสอนมื้ออื่นไปเสียหญ้า
หืม
ไปเสียหญ้า
มื้อนี้ไปเสียหญ้า
โดย
เสียหญ้ารับจ้างบ่
บ่เสียหญ้าตัวเอง
เสียหญ้าตัวเอง
โดย
เจเซยคู
อ๋อ ไปอยู่ภูพู
โดยหญ้าให้
อื ม ไปจักโมงมื้อนี้
มันไปแต่หกโมงไปกับพ่อกับแม่
อืม
มันยากรถมันบ่มีน้ำมันแล้ว
นี่รถบ่มีน้ำมันก็เลยบ่ได้ไป
โดย
อืม ไปไปเสียหญ้าไกลนั่นน่ะมื้อแลงพุ่นแหล้วมาเนาะ
โดย
อืม
ประมาณหก ไปแต่หกโมงประมาณแปดโมงเก้าโมงถึง
อืม
มันไกล
อืม
ขี่รถมันยากทางมันฝนตกนี่
อืม
ขึ้นบ่ได้โหมันลม
เออ อืม เมื่อบ่ได้ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็ได้ เนี่ยยืมรถน้องแช่มาเนาะว่าสิไปเยี่ยมน้องแช่นำแหน่ก่อนกลับบ้านพี่น้องเอ้ย น้องแช่น้องสละ อืม น้องน้องน้องทายเด้ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เออกินพร้อมกันนี่บ่
โดย
โดยกิน
อืม
ไปหาหน่อไม้ยังบ่กิน เมื่อแต่ไปหาหน่อไม้กินข้าวก่อนยังมาอยู่พี
อืม อา อืม อืม อ้าฝนตกแล้วอ้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ย อา เอามีแต่เนาะให้ทางน้องทาน้องมายฝากขอบุญคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกแหน่เนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ที่ดุดดินให้แล้วก็ผู้ใหญ่ซื้อดินให้เด้อ
โดย
ขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้อที่มุกใจเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย
อืมให้ทางน้อง มายอวยพรงามๆอวยพรเก่งๆให้เพิ่นได้ฟังอีกแหน่เนาะ อ่าเอฟ
โดย
ซี มากหลายพี่น้องคำอวยพรของน้องเพิ่นเนาะ
โอ้
รู้จักการเว้าการจาพี่น้องเอ้ย เออเอา ขอบใจเพิ่นแหน่วะ
ขอบใจเด้อทางลุงเจดีทางเอื้อยเจดีทางพ่อเจดีทางบ่าว
อืม
บ่าวบุญสาละวันทางบ่าวบุญบางปลาทางบ่าวเสียงทางบ่าวจัน
เลย เลย
ทางทีมงานขอบใจอีหลีเด้อให้โชคดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดีให้อายุยืนยืน
เลย
นอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านขอบใจเด้อทาง เอฟ ซี ขอบใจอีหลีเด้อทางผู้ใหญ่เด้อ
เลย
ใจอีหลีเด้อ
ขอบใจขอบใจเนาะมีแต่บัดนี้ก็ได้ดินตัวเองก็ตั้งอกตั้งใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แช้ๆออกมาเบิ่งบัดนี้ฝนหยุดแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เกตอยู่ดำ
มีแต่ขี้ตมมื่นแล้วบาดนี้
โดย
อ่ามื่นพระราชแล้วบาดนี้ลงไปบาดนี้นะ อ
โดยื
ม อืม พระราชเตอพระราชเตือนได้บาทนี่ อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย ตกก็ตกผู้ที่แฉะเนาะ ผู้ที่มืดได้พี่น้องนี่นะ
โดย
แต่ว่า
อืม แต่อันนี้เป็นมันเป็นคู่ลงกับ ให้พอมันเฮ็ดคลองน้ำเอา เฮ็ด
งั้นมาแล้วนะเฮ็ดคลองน้ำลง
เฮ็ดคลองน้ำตัดพอ
ลงไปเลยตัดเลย
เวลาน้ำไหลลงมาจากเฮือนลงน้ำแล้วฝนตกตอนนั้นก็มันไหลลงพุ่นเลย เฮ็ดคลอง
ก็
ไม่ใช่รู้ว่า
ยังตักอีก
อืม
เอาเอาสั้นเอาจอบ
อืม
บนใดก็มัน
มันนั่นเราก็
ล่มบนใดก็บ่เพียงก็เฮาก็ทุ่มมา
เอาร้อยสุดใจ
ถมเอา สำคัญบอลเจ้าสิปลูกเฮือนนั่นแหละเนาะให้มันเพียง
ถ้าว่าได้ปลุกได้ปลุกเพื่อนปลุกชานนี่ก็คือว่าแหล้ว
แต่บนนั้น
ตัวน้ำใช้ทางเทิงก็แม่น
แต่เลือกแต่เลือกน้ำน้ำนะ
งานเฮือนน้องน้ำใส่อาบน้ำกันมันไหลลงพุ่น แต่ขุดคลองกันแหล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ขุดคลองน้องน้ำอาบมันนี่
คลองไป
วางแล้ว
ก็ให้มัน
พุ่นแหล้วถ้าเรามีหยังพุ่นน่ะ
ถ้า ถ้ามัน ที่ว่าได้เฮือนได้ชาติกันมันก็ มันดีเลยแหละคือตารางคืออยู่บอนเฮาตะกี้อยู่กับฮุกไปกับเฮาเอาปรับ
อืม
ทีละนอกทีละน้อยนั่นแหละปรับ
อืม
ช่วงนี้บ่ได้ยินเฮา
นั่นก็ ปรับเลย
อืมท่วงแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ นี่กับสามสิบเมตรวะ อยู่รุมกับไก่น้องไก่หยังโอ้เลี้ยงเป็ดเนาะ
โดย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังพี่น้องไก่น้องน้ำ อ่า
พี่ไอ้บันไดหลักมันตกหลัง
อืม
ไหนที่นี่
และทางนั้นก็มีแต่หาลักทางทางที่ที่เนาะก็ได้มันจัง
ได้บอลจอไม่ใช่เนี่ย
เออ ทางที่นั้นก็ได้เอาลักน้อยลักหยังทางก่อนก็ได้
อืม
มันจัง
มันยังบ่ลืมเนาะ
อ่า ทางเนาะ
อืม เป็นไปได้เอาเสาดินไปแล้วพี่น้องเนาะ เอาฟางไว้มันตายโตแล้วมันยาวไปเลยต้องเคลื่อนได้หั้นนะ
โอ้ยหนักเกิบนี่
<laughs>
ฮะ
จะไปบ่ได้ครับ
โย่มันดินเหนียวได้ดินแบบนี้นะ
เหนียว
เออ
นี่นี่คือว่า
<laughs>
กินยักษ์แล้วนี่
เออ โอ้ย
เกิบบ่ป่วย
แต่แม่น้องน้ำสบายดี งามมาเลยเนาะเฮือนเนาะ
แม่น
เฮือนเจ้ามีแนวบังละบัดนี้น้ำมาแต่พุ่นก็โอ้ยเห็นเฮือนน้องน้ำเลยบัดนี้ อ่ากว้างขวางดีเนาะ อ่า ฮักแล้วบาดนี้พี่น้องโอ้มื้อนี้คือเพิ่นแต่งตัวงามได้มื้อนี้เนาะ
งานและเช้าเช้าและอันไปนำข้าวก็แต่งตัวแล้วบัดนี้
อ่า
แม่น
อ่า
ยังยังรอท่าแต่
เออเฮียตาตา
ยังรอท่าแต่
เออ
ซักข้าวซักอันซักอันแบบ
อืม
เป็น นั่นนั่นแหละ
อืม อืม
ยังก็เชื่อเนี้ยเนี่ยกำลังปรุงอยู่
เจ้าบ่
เพิ่นก็เฮาก็คือกันแหละไปเบิ่งมื้อวานนี่โอ้ยอย่า
อ่า มื้ออื่นจะไปเสียหญ้าอีกบ่
โดยไปเชื่อเนี้ยแหละ
อืม
มื้อนี้ก็เลยว่า
อ่า
แต่ทีมงานว่าบอกก็รถฟอร์ดมานั่นแหละก็จะไปแต่เช้าแล้ว
อืม
บ่อยู่แล้ว
มื้ออื่นก็พาลูกไปมื้ออื่นเนาะ
โดย เพิ่นสิไปแล้ว
อ่า หญ้าขึ้นลาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
น้องไม้น้องทาย
Lah lai mà tuần là chu lai này chú.
อืม
ก็มื้อนี้ก็ ทีมงานกับเมื่อบ่
แม่น
เมื่อกับ
ครับ
แม่น้องน้ำก็อยากฝากในคุณควรนะ
จากมาไหน
อ่า
คนดีแล้ว
อ่า มีอะไรฝากให้ทีมงานบ่
โดย
อ่าอิหยังล่ะน่ะ
ละไหม
เอาไม้เออโดย
ไม่ก็ของดีแล้ว
อ่าของดีแล้วยามนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ต้มจ้ำแจ่วโอ้ย อ่าแจ่วปลาใส่อีกแซ่บปานหยังเนาะ เจ้าก็ไปได้เจ้าก็เนาะ เมื่อยก็บ่ไปแม่เอ้ย
ไปได้อยู่
อ่า งานฟังรักบัดนี้อึบฮึบเออ ฮึบ เออ ฮึบ เออ <laughs> ฮึบ เออ ฮึบ
มันกลาย
เออ
ว้าคือดิมัว
ฮึบ เออ <laughs> ฝนตกแดดระบาดนี่พี่น้องเอ้ย อืมฟังไว้ฟังไว้เนาะ อ่า ตัวใหญ่ๆฟังไว้เลย
เยอะแบบปุ๊บกิโล
อืมอืม อืม เอาดีมุกดีใจน้ำลายบาดนี่ฝนตกแดดแล้วบาดนี่เนาะ โอ้ย
เชื่อตรงนี้ตึมเอาระตาระนึง
อ่า อืม
ในวันนึงไป
อืม
เอาดู
อืม
หนึ่ง
ถ้าฉันน้องหลาเดี๋ยวบุญก็จะเดินทางเนาะไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดย โดย
อ่ายังสิลงไปทางบ้าน อ่าน้องนางน้อยบ้านสกี้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาช่วยกันละเราบุกนะ
สิไปหาซื้อข้าวสารให้เพิ่นก่อน
กันกันในกินตัวก็ดี
เนาะ
โดย
ครับมาโฮมมีลูกหลานมาโฮมพี่มันแดดไว้อีต้นเจ้าเด้ อืม อืม เนาะ แต่บุญสิเดินทางกลับก่อนเด้อน้องไม้น้องทายเด้อ
โดยเดินทางความปลอดภัยเด้อละบ่าว
อ่าอ่ายังสิแวะไปหาของฝากเพื่อนเจ้าอยู่ดอกเนาะยังบ่ได้กลับตอนนี้ดอกเนาะ
โดย โดย
อืมอืมไปทางอื่นก่อนไปเวียกทางอื่นไปชีวิตทำงานก่อนเนาะ
โดย
อ่า อืม <laughs> ไปสายอยู่ดีไม่แห้งเนาะสบายดีสบายดี
มีแฮงนี่เด้อโชคดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดีให้อายุยืนยืนนอนได้หมื่นยืนใจถึงแสนขอบใจทาง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นี่เด้อซองมาบุญสาละวัน
อืม
ขอบใจเด้อ
ฝากซองให้อีก
เดินทางปลอดภัยเด้อละบ่าว
ได้ สิเดินทางปลอดภัยดอก <laughs> เฮ้ยเนาะเดี๋ยวกันเป็นอะไรเนาะไปไปหาพักผ่อนบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจเด้
เอออืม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 
อ
อ่าหาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปสบายดีเนาะบุญก็จะเดินทางไปทางอื่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บุญก็จะได้ขอลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณบ่บุญก็ได้พอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาเนาะอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ยส่งมานำด้วย คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย